สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Saorad Channel เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งเราก็จะมาพบกันทุกวันเหมือนที่สัญญาไว้ทุกวันนะคะ แต่วันนี้นะคะเราก็จะมาพร้อมกับความพิเศษ และก็สุดอลังการของเหรียญห้าบาทนะคะ ซึ่งก็เป็นเหรียญห้าบาทที่มีอยู่ห้าเหรียญนะคะห้าสมัยนะคะห้าแบบนะคะ ซึ่งก็ทั้งห้าแบบนี้ราคาก็ไม่ธรรมดานะคะ พูดถึงว่าราคามีแต่ หลักพันนะคะที่ขึ้นไปนะคะ ซึ่งเราก็จะนำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ซึ่งเหรียญห้าบาทที่เราจะนำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมในวันนี้นะคะ มีอยู่ทั้งหมดห้าเหรียญนะคะ ซึ่งแต่ละเหรียญจะมีประวัติความเป็นมายังไงนะคะ เรามาชมกันเหรียญแรกกันก่อนเลยนะคะ นี่ก็คือเหรียญห้าบาทนะคะ ซึ่งก็ เป็นเหรียญห้าบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะ ซึ่งบางท่าน เอฟ ซี บางท่านก็ยังไม่ได้เกิดนะคะ ก็ ขอให้ดูไว้นะคะ ว่าสมัยก่อนนะคะ คนโบราณรุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะคะ เขาก็จะใช้เหรียญห้าบาทชนิดนี้กันนะคะ นี่ก็คือเหรียญห้าบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะ หรือครุฑผ่านะคะ เป็นรูปครุฑเก้าเหลี่ยมพระเศียรใหญ่นะคะ เรามาดูลักษณะของเหรียญนะคะ ลักษณะของเหรียญนะคะ ก็จะเป็นเหรียญโลหะสีขาวนะคะ ทองแดงผสมนิกเกิลนะคะ ลักษณะก็จะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะคะ เก้าเหลี่ยมด้านนอกนะคะ ตรงกลางจะไม่มีรูนะคะ ซึ่งขอบนอกนะคะ ก็จะเรียบนะคะ ไม่ใช่เฟืองนะคะ จะเรียบนะคะ ก็จะลอย ก็จะมองเห็นเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมนะคะ เรียบนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะคะ ซึ่งก็เป็นเหรียญ เหรียญห้าเก้าเหลี่ยมด้านนอกนะคะ ลวดลายของเหรียญด้านหน้านะคะ กลางเหรียญก็จะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ซึ่งก็ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะคะ ทรงฉลองพระองค์ครุยแบบเต็มยศนะคะ ยศจอมทัพฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์นะคะ ทรงเครื่องขัตติยะ อิสริยาภรณ์นะคะ ซึ่งก็มีเกียรติรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีนะคะ ในสมัยนั้นนะคะ ซึ่งก็จะมีสายสร้อย จุลจอมเกล้านะคะ ภายในวงขอบเหรียญนะคะ ก็จะมี ข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ซึ่งด้านซ้ายก็จะมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะคะ โดยมีจุดไข่ปลานะคะ สังเกตดีๆนะคะ ก็จะมีจุดไข่ปลารอบนะคะ ประดับโดยรอบขอบของเหรียญนะคะ จุดไข่ปลานี่นะคะ จะรอบ นะคะจะสังเกตดูดีนะคะก็จะมีจุดไข่ปลารอบรอบเหรียญเลยนะคะ เรามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะกลางเหรียญก็จะเป็นรูปครุฑผ่านะคะ ใกล้อุ้งเท้าครุฑนะคะ ใต้อุ้งเท้าครุฑก็จะมีลวดลายของกนกเปลวเพลิงนะคะปล่อยประกอบอยู่ทั้งสองข้างนะคะ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะคะก็จะมีข้อความว่ารัฐบาลไทยนะคะแล้วก็ปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญนะคะส่วนเบื้องล่างนะคะก็จะมีข้อความบอกราคาว่าห้าบาทนะคะซึ่งก็มีเฉพาะเลขไทยนะคะ โดยมีจุดไข่ปลานะคะก็จะประดับรอบเหรียญเหมือนด้านหน้าเหมือนกันนะคะนี่ก็คือลักษณะของเหรียญนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังของเหรียญ ห้าบาทนะคะ เก้าเหรียญด้านนอกปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะคะ ซึ่งตามลักษณะของเหรียญเหรียญนี้นะคะก็จะมีการผลิตขึ้นมาไม่เยอะนะคะเนื่องจากมีการผลิตแบบ ขึ้นมาปลอมจะเยอะนะคะเนื่องจากว่าคนไทยในสมัยนั้นนะคะเขาก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับเหรียญนะคะซึ่งถ้าเหรียญไหนที่มีรูปพญาครุฑนะคะเขาก็จะมีความนับถือนะคะซึ่งก็ทำให้มีการปลอมแปลงกันขึ้นมาเพื่อจะขายในราคาที่สูงนะคะนี่ก็คือลักษณะของ เหรียญห้าบาท ครุฑนะคะซึ่งตามจริงแล้วนะคะเหรียญครุฑปีพุทธศักราชนี้นะคะราคาเขาก็ไม่ได้สูงมากนะคะราคาเขาอยู่ที่ ราคาเขาอยู่ที่สามร้อยบาทต่อเหรียญนะคะซึ่งก็เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะคะยอดการผลิตเขาอยู่ที่ สามสิบล้าน หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญนะคะในสมัยนั้นนะคะ ก็ถือว่า ค่อนข้างเริ่มจะหายากแล้วนะคะในสมัยบ้านเรานะคะ เรามาดูเหรียญที่สองกันนะคะเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ การพัฒนาการของเหรียญห้าเหรียญที่สองนะคะนี่ก็อันนี้ขอเก็บไว้ก่อนนะคะ เรามาดูเหรียญที่สองกันนะคะ นะคะ เรามาทำความรู้จักกับเหรียญห้าบาทเหรียญที่สองกันนะคะ ซึ่งเหรียญห้าบาทนี้นะคะก็ผลิตในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะเป็นเหรียญครุฑผ่าหรือครุฑเฉียงนั่นเองนะคะเรามาดูลักษณะของเหรียญนะคะก็จะเป็นเหรียญกระสาบโลหะสีขาวนะคะ ทองแดงผสมนิกเกิลค่ะเคลือบไส้ทองแดงนะคะราคาห้าบาท วงขอบนอก เรียบนะคะไม่เป็นเฟืองนะคะเหรียญห้าบาทรุ่นนี้นะคะ ขอบเหรียญก็จะมีข้อความว่ากองกระสาบกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังโดยมีรูปครุฑผ่าเป็นลายเส้นคั่นระหว่างข้อความกองกระสาบกับกระทรวงการคลังนะคะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า มิลลิเมตรนะคะเรามาดูด้านหน้าลักษณะของเหรียญด้านหน้ากันนะคะกลางเหรียญก็จะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะคะก็จะมีข้อความว่าสยามินนะคะด้านซ้ายก็จะมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะคะนี่ก็คือ ด้านหน้าของเหรียญห้าบาทรุ่นนี้นะคะ เรามาดูด้านหลังของเหรียญห้าบาทรุ่นนี้กันนะคะ กลางเหรียญนะคะด้านซ้ายก็จะมีรูปครุฑพ่าเฉียงทางด้านขวานะคะภายในวงขอบเหรียญด้านขวาก็จะมี ข้อความบอกราคาว่าห้าบาทนะคะซึ่งเลขห้าก็จะเป็นเลขไทยนะคะซึ่งมี ขนาดตัวหนังสือที่ใหญ่นะคะซึ่งก็หันหน้าไปทางครุฑนะคะ เบื้องบนก็จะมีข้อความว่าประเทศไทยนะคะเบื้องล่างก็จะมี ข้อความว่าปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญหรือพศที่จัดทำเหรียญนั่นเองนะคะนี่ก็คือรายละเอียดของเหรียญ ห้าบาทเหรียญที่สองที่เราตั้งใจนำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ เรามาดูราคาของเหรียญห้าบาทรุ่นนี้กันนะคะ เหรียญห้าบาทรุ่นนี้นะคะยอดการผลิตทั้งหมดก็จะมีอยู่ทั้งหมดนะคะ เจ็ดสิบสองล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเหรียญนะคะราคาเขาก็อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะซึ่งก็เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะคะเหรียญนี้นะคะทำไมถึงมีราคาต่ำนะคะพูดถึงว่ามันเป็นเหรียญรุ่นเก่าแล้วทำไมราคาถึงไม่แพงนะคะเนื่องจากว่า เนื่องจากว่าเหรียญห้าบาทนะคะที่มีรูปพญาครุฑนะคะซึ่งก็ได้เกริ่นให้ทุกท่านได้รับทราบกันแล้วในเหรียญแรกนะคะเขาก็จะมีความเชื่อในการศักดิ์สิทธิ์นะคะจึงทำให้มีการผลิตขึ้นมาปลอมเยอะแยะนะคะก็เลยมีการผลิตออกมาแค่นิดเดียวนะคะต่อไปเรามาดูเหรียญที่สามของเหรียญห้าบาทกันนะคะ นี่ก็ขอเก็บไว้ก่อนนะคะ นี่ก็คือการพัฒนาการของเหรียญห้านะคะนี่ก็คือเหรียญห้าบาทชนิดกลมเหมือนกันนะคะซึ่งก็เหรียญนี้นะคะก็จะเป็นเหรียญ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะคะชนิดห้าบาทนะคะ เรามาดูด้านหน้ากันนะคะเราดูลักษณะของเหรียญกันก่อนเลยนะคะ เหรียญห้าบาทชนิดนี้นะคะก็จะมีเฟืองนะคะซึ่งอาจจะมองแบบว่าเหมือนจะไม่มีนะคะแต่ว่ามีแต่เป็นเฟืองที่แบบ เล็กๆนะคะซึ่งก็เป็นเฟืองหยาบรอบวงนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ ยี่สิบสองมิลลิเมตรนะคะน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัมนะคะ ของเหรียญห้าบาทรุ่นนี้นะคะ เรามาดูลักษณะของเหรียญนะคะก็คล้ายๆกันนะคะเพียงแต่ว่าในเหรียญในรัชกาลนี้ในปีพุทธศักราชนี้นะคะเขาก็จะเริ่มมีข้อความเปลี่ยนจากสยามินนะคะมาเป็นชื่อของพระมหากษัตริย์นะคะซึ่งก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าเปลี่ยนจากสยามินนะคะมาเป็นภูมิพลอดุลยเดชนะคะซึ่งก็ ใช้มาถึงปัจจุบันนี้นะคะ ด้านหลังนะคะด้านหลังก็จะเป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะคะซึ่งด้านหลังก็จะเป็น วัดพระแก้วนะคะซึ่งก็เป็นฉากเบื้องหลังนะคะ นี่ก็คือเหรียญห้าบาทส่วนลักษณะนะคะของเหรียญห้าบาทรุ่นนี้นะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สอง พันห้าร้อยสามสิบ นะคะ ซึ่งก็จะมีเลขห้าทั้งไทยและก็อาราบิกเริ่มใช้นะคะ เริ่มจะเริ่มใช้เลขอาราบิกขึ้นมานะคะ ในเหรียญปีพุทธศักราชนี้นะคะ และด้านล่างก็จะเขียนคำว่าประเทศไทยพร้อมกับปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญนะคะ นี่ก็คือลักษณะของเหรียญ ห้า บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ นะคะ ซึ่งก็มียอดการผลิตทั้งหมด สี่สิบเอ็ดล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน เหรียญนะคะ ราคาเขาก็อยู่ที่ แปดสิบ บาทต่อเหรียญนะคะ ซึ่งก็เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะคะ ต่อมาเรามาดูเหรียญที่สี่กันค่ะ ก็คือเหรียญห้านะคะ ซึ่งพัฒนาการมาถึงสี่แบบแล้วนะคะ นี่ก็คือมีการปรับปรุงเหรียญแบบใหม่ขึ้นมานะคะ นั่นก็คือให้เหลี่ยมที่อยู่ด้านนอกนะคะ กลับมาอยู่เหรียญด้านในนะคะ ซึ่งก็ทำเป็นเหลี่ยมไว้ด้านในนะคะ ซึ่ง ขอบนะคะก็จะเป็นเฟืองหยาบซึ่งเห็นได้ชัดกว่าเหรียญรุ่นสุพรรณหงส์นะคะ กลางเหรียญก็จะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะคะ ทางด้านขวามือก็จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ซึ่งก็ด้านซ้ายก็จะมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะคะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็น วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะคะ ซึ่งก็มีความโดดเด่นนะคะ ลักษณะของเหรียญ ห้า บาทรุ่นเก้าเหลี่ยมด้านในนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ชัดว่าข้างบนเขาจะมีข้อความว่าประเทศไทยนะคะ ซึ่งมี ยอดพระอุโบสถนี่นะคะ จะอยู่ระหว่างยอยักษ์และก็พอพานนะคะ ซึ่งก็เป็นปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญนั่นเองนะคะ โดยมี เลขไทยและก็คำว่าบาทพร้อมกับเลขอาราบิก ซึ่งก็บ่งบอกราคาของ ชนิดของเหรียญนี้นะคะ ส่วนเหรียญปีนี้นะคะ นั่นก็คือเหรียญ ห้า บาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ ยอดการผลิตเขาก็ อยู่ที่ สามสิบเอ็ด ล้านนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นสามพัน เหรียญนะคะ ราคาเขาก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ซึ่งก็ไม่ถือกับว่าต่ำนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับราคาหน้าเหรียญนะคะ เรามาพบกับเหรียญสุดท้ายนะคะ ซึ่งก็เหรียญสุดท้ายนี้นะคะ ก็การจับจ่าย ใช้สอยกันตามปกตินะคะ กับเหรียญที่สี่นะคะ นี่ก็คือเหรียญสุดท้ายเหรียญที่ห้านะคะ เหรียญที่ห้านี้นะคะ ก็คือแบบ เก้าเหลี่ยมด้านในเหมือนกันนะคะ แต่เป็น ลักษณะบางนะคะ ซึ่งเหรียญที่สี่นั้นก็จะมีลักษณะหนานะคะ ซึ่งลักษณะของเหรียญก็คล้ายๆกับเหรียญที่สี่นะคะ ส่วนที่ไม่คล้ายกันนะคะ ก็จะมีพระบรมรูปที่ใหญ่กว่ากันนะคะ ซึ่งก็จะเห็นความเปรียบเทียบ ของเหรียญนะคะ ซึ่งด้านหลังนะคะ ก็จะมีลักษณะรูปร่างเหมือนกัน ซึ่งจะเหรียญเมื่อสักครู่นี้ก็คือแบบหนานี้นะคะ ก็จะมีแบบแม่พิมพ์ที่ลึกเราสามารถเห็นรูปแบบของพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรนี้นะคะ อย่างสวยงามและก็เด่นชัด ส่วนเหรียญแบบบางนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบที่ตื้นค่ะ เราก็จะเห็นเป็นรูปร่าง แต่ก็สวยงามคนละแบบนะคะ นี่ก็คือเหรียญห้าบาท ทั้งหมดนะคะ ที่มีการพัฒนามาทั้งหมดห้าเหรียญที่เราได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ ส่วนเหรียญห้าบาทชนิดบางนี้นะคะ เหรียญสุดท้ายนี้นะคะ ที่เราจะนำมาฝากทุกท่านในคลิปนี้นะคะ นั่นก็คือเหรียญห้าบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้นะคะ ยอดการผลิตเขาก็อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญนะคะ ราคาเขาอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ เมื่อเรา เปรียบเทียบกันแล้วนะคะสำหรับเหรียญที่ยังมีการหมุนเวียนในตลาดซึ่งก็หาง่ายอยู่นะคะ นี่ก็คือการพัฒนาของเหรียญห้านะคะ ซึ่งเราก็ได้นำมาฝากทุกท่านนะคะ ในวันนี้นะคะ นี่ก็คือโฉมหน้าของเหรียญห้าบาทนะคะ ทั้งหมดทั้งปวงที่มีการพัฒนารูปแบบมานะคะ ซึ่งก็ มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะคะ นะคะ นี่ก็คือโฉมหน้าของเหรียญห้าบาททั้งห้าเหรียญห้าปีนะคะ ซึ่งมีการพัฒนาปรับเปลี่ยนรูปแบบกันมาเรื่อยๆนะคะ นี่ก็ เป็นคลิปหนึ่งนะคะ ที่เราภูมิใจนะคะ ที่จะนำ เสนอนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากทุกท่านไว้ด้วยนะคะ กรุณาดูคลิปกันให้จบนะคะ เราจะได้รู้ว่าข้อมูลของเหรียญห้าบาทในแต่ละเหรียญนั้น มีความแตกต่างกันยังไง และการเปลี่ยนแปลงของเหรียญห้าบาทนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงที่พัฒนาการมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามทางช่องของเราพร้อมกับเป็นกำลังแรงใจให้เราต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ